เรื่องจริงจากสหรัฐอเมริกา ปริศนาเรือแมรี่เซเลสเต เรือผีที่ลอยอยู่กลางทะเล ในปีคศ 1872 กลางมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ มีเหตุการณ์หนึ่งที่กลายเป็นตำนานลึกลับทางทะเล และยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดจนถึงทุกวันนี้ มันคือเรื่องของเรือสินค้า ชื่อว่าแมรี่เซเลสเต เรือลำนี้ออกเดินทางจากนครนิวยอร์กมุ่งหน้าไปยังประเทศอิตาลี บนเรือมีลูกเรือทั้งหมด 7 คน กัปตัน1คน ภรรยาของกัปตัน และลูกสาวตัวเล็กอีก1คน รวมทั้งหมด 10 ชีวิตที่ออกเดินทางไปพร้อมกัน เรือบรรทุกสินค้าเป็นถังแอลกอฮอล์อุตสาหกรรมจำนวนมาก ซึ่งถือว่าเป็นของมีค่าในยุคนั้น ทุกอย่างดูเป็นการเดินทางปกติ ไม่มีรายงานปัญหาใดๆ แต่ประมาณ1เดือนต่อมา เรืออีกลำหนึ่ง ชื่อว่าเดอีกราเทีย แล่นผ่านบริเวณหมู่เกาะอโซเรส ลูกเรือของเดอีกราเทีย สังเกตเห็นเรือลำหนึ่ง ลอยอยู่กลางทะเลโดยไม่มีการควบคุมทิศทาง เมื่อเข้าไปใกล้ พวกเขาก็พบว่าเรือลำนั้นคือแมรี่เซเลสเต สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ เรือยังอยู่ในสภาพดี ใบเรือยังใช้งานได้ สินค้าในห้องเก็บของก็ยังอยู่ครบ แต่บนเรือไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ไม่มีลูกเรือ ไม่มีกัปตัน ไม่มีภรรยา ไม่มีเด็กหญิงตัวเล็ก เหมือนกับว่าทั้ง10คนหายไปจากเรือพร้อมกันในเวลาเดียวกัน บนโต๊ะในห้องกัปตันยังมีจานอาหารและของใช้วางอยู่ เหมือนเพิ่งมีคนใช้งานไม่นาน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเลือด ไม่มีศพ สิ่งเดียวที่หายไปคือเรือชูชีพ เหมือนกับว่าทุกคนบนเรือลงเรือชูชีพแล้วจากไป แต่คำถามก็คือทำไมพวกเขาถึงต้องทิ้งเรือที่ยังอยู่ในสภาพดีกลางมหาสมุทร สมุดบันทึกการเดินทางระบุพิกัดสุดท้ายก่อนพบเรือประมาณ 10 วัน นั้นหมายความว่าในช่วง 10 วันนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา มีทฤษฎีมากมายพยายามอธิบายเรื่องนี้ บางคนเชื่อว่าอาจมีไอระเหยของแอลกอฮอล์สะสมอยู่ในห้องเก็บสินค้าจนเกิดเสียงระเบิดเล็กๆ ทำให้ลูกเรือคิดว่าเรือกำลังจะระเบิด พวกเขาจึงรีบหนีลงเรือชูชีพ โดยตั้งใจจะผูกเรือชูชีพไว้กับเรือหลัก แต่เชือกอาจขาดหรือคลื่นลมแรงทำให้เรือชูชีพลอยหายไปกลางทะเล อีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่า พวกเขาอาจเจอโจรสรร แต่บนเรือไม่มีร่องรอยการปล้นหรือการต่อสู้เลย บางคนเชื่อว่าพวกเขาอาจเจอสัตว์ทะเลยักษ์ หรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ แต่ก็ไม่มีหลักฐานใด ๆ มายืนยัน จนถึงวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าลูกเรือทั้ง 10 คนหายไปไหน ไม่มีศพ ไม่มีเรือชูชีพ ไม่มีร่องรอย มีเพียงเรือว่างเปล่าที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรเหมือนเรือผี และเรื่องของแมรี่เซเลสเตก็กลายเป็นหนึ่งในปริศนาทางทะเลที่โด่งดังที่สุดในโลก เรื่องของเรือที่ยังอยู่ดีทุกอย่าง ยกเว้นคนบนเรือที่หายไปไร้ร่องรอย